วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง อายตนิบาต อายตนิบาต ไม่ใช่ยะอายตนะนิบาตนะ มีแค่ นอนโอตัวเดียวอายตนิบาต สัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่อง นั่นมาละ โอเค อ่าไปไหนกันหมดนักเรียน นักเรียนหายหมดแล้ว แล้วพระองค์พระเอ๋เงียบเลยไม่เข้ายอมเข้าห้องพระเอ๋ พระองค์พระเอ๋ อ่าก็การเรียนบาลีออนไลน์หนึ่ง ต้องมีสิกขาคารวะตานะมีความเคารพในการศึกษา อันนี้ หลวงพ่อเนี่ยใช้มาตั้งแต่เป็นบวชวันแรกเลยสิกขาคารวะตามีความเคารพในการศึกษาเล่าเรียน ถึงเวลาก็ต้องมาเรียนกัน อีกอย่างก็เรียนด้วยศรัทธา ถ้าใครยังไม่มีศรัทธาก็ปลูกนะปลูกศรัทธาเมื่อเราปลูก พืชผักสวนครัวปลูกข้าวปลูกอ้อยเนี่ยแหละเราต้องปลูก แต่บางครั้งมันมันไม่เกิดไงศรัทธามันไม่เกิดเราก็ต้องปลูกให้มันเกิด นะศรัทธาความเชื่อ เชื่อว่าก็เป็นบุญวาสนาอย่างหนึ่งนะการเรียนภาษาบาลีเนี่ยอย่างน้อยพ่อแม่เราก็พอได้บุญกุศลไปด้วยปู่ย่าตายายเราก็พอได้บุญกุศลไปด้วยเราไม่ได้เช้าเอ็นเพลนอนบ่ายพักผ่อนเย็นจำวัดสมาทานโทรทัศน์ ดึกๆซัดมามาไวๆเราไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย เราบวชเรียนแล้วเราก็มา เรียนรู้บ้างได้บ้างไม่มากก็น้อย คงจะได้อานิสงส์อะไรบ้างไม่มากก็น้อย จิตพานุไม่ได้เปิดกล้องเนาะปิดกล้องปิดกล้องตัวเองหรือใครปิดหรืออาจารย์ปิดยังไง
ครับผมปิดเองครับ
โอเคไม่เป็นไรโชว์โปรไฟล์ก็ได้ ถ้าเกิด
ครับ
เออเรายัง background เรายังดูไม่เรียบก็เอาโปรไฟล์ อ่าวันนี้ก็จะเรียนเรื่อง เรื่อง อายตนิบาตอายตนิบาตเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู อายตนิบาต ในหนังสือแบบเรียน บาลีไวยากรณ์ของสมเด็จพระสัมมาเจ้า ก็จะมีอย่างนี้นะเนี่ย อายตนิบาตเดี๋ยวอาจารย์เปิดดูจอด้วยดีกว่า จะได้มองเห็น เอานี่ยัง เปิด อายตนิบาต อายตนิบาตนะอยู่ตัวนี้เนี่ยเราจะจะทำทำทำให้ดูนี่เนื้อหาสาระก็มีไม่เยอะนะ อายตนิบาต มันจะคล้ายๆกับ วิชาธรรมวิภาค วิชาธรรมวิภาค นักธรรมชั้นตรีหมวดที่หกเรื่อง อายตนะภายนอกอายตนะภายใน อันนี้ก็แปลว่าเชื่อมต่อเหมือนกัน อายตนะภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆเรียกว่าอายตนะภายนอก ส่วนอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ย นักธรรมชั้นตรีจะต้อง ท่องให้ได้ถึงขนาดนั้น นะ แต่วันนี้อายตนิบาตนะไม่ใช่ยะอาไม่ใช่อายตนะนะ อายตนิ เนี่ย อายตนะมันอยู่ในหมวดหกธรรมวิภาคนักธรรมชั้นตรีนะอายตนะ ภายนอกอายตนะ วันนี้จะเรียนเรื่องอายตนิ อ่าได้ความรู้สองข้อนะวันนี้อาจารย์จะให้ความรู้ในธรรมวิภาคด้วย นะ ในธรรมวิภาคเขาเรียกว่าอายตนะ ภายนอกอายตนะภายใน อายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เราสวดมนต์กันนะ ส่วนอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมันสัมผัสกันมันนอกหกในก็ต้องมีหกซึ่งมันต่อกันตาเห็นรูป เรียกว่าจักขุวิญญาณ นะ หูฟังเสียงเรียกว่า อะไร โสตวิญญาณ นะจมูกดมกลิ่นเรียกว่าฆานวิญญาณ แล้วก็ลิ้นลิ้มรสเรียกว่าอะไรชิวหาใช่ไหมชิวหาวิญญาณ กายถูกต้องสัมผัสกายวิญญาณ นะ ใจนึกคิดเรียกว่ามโนวิญญาณคือรู้ความรู้ทางตาความรู้ทางหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าได้รับ สมญานามว่าโลกวิทู โลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งก็คือโลกตรงนี้ด้วยนะโลกทางตาโลกทางหูโลกทางจมูกลิ้นกายใจด้วย เรียกว่าอายตนะภายนอกอายะ
ฉันพบข้อมูลในเว็บ
เรียกว่าอายตนะภายนอกอายตนะภายใน แต่วันนี้จะเรียนเรื่องอายตนิบาตนะแปลว่าคำเชื่อมหรือคำต่อ นะไปสู่มาสู่อยู่ในให้แก่บอกแก่สมควรแก่เหมือนที่ ภิกษุสามเณรเหมือนที่ท่านทั้งหลายทำกันเมื่อตอน ประเมินผล ผมยังไม่ได้ดูว่าใครส่งอะไรมาบ้างเดี๋ยว อาจารย์ดูในนี้แป๊บนึง อาดูลส่งมาให้หลวงพ่อดูได้ยัง เดี๋ยวหลวงพ่อดูแป๊บ สามเณรรังสรรค์นะ แบบประเมินตนเองก่อนเรียนพระเอส่งมาแล้วพระเอเอารอบเดียวพอนะไม่ต้องเอาสองรอบสองก็เอาเปรียบคนอื่นดิ พระเอเนี่ยได้ สิบสามคะแนนจากยี่สิบคะแนน รังสรรค์อาดูลได้สิบหกคะแนนจากยี่สิบคะแนน โอ้โหพระครูประกาศเต็มหมดเลยเก่งมาก พระครูประกาศเก่ง พัฒนาธรได้สิบสี่คะแนน สามเณรจิตพานุได้สิบห้าคะแนน พระนันทชัยเทวธรรมโมได้สิบสองคะแนน ที่ส่งมาแล้วก็มีเท่านี้แหละ นะอายตนิบาตก็คือคำแปลนั่นแหละนะนะคำแปลเนี่ย ที่เราเรียนกันอ่ะอันว่าซึ่งสู่ยังสิ้นด้วยโดยอันตามเพราะมีแก่เพื่อต่อเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูในนั้นดีกว่าอายตนิบาตเดี๋ยวอาจารย์ออกตรงนี้ก่อน
อะไรเหรอ
อาจารย์ให้ดูใน PowerPoint ดีกว่า อ่า PowerPoint
ครับ
นี่ อายตนิบาต สามเณรรังสรรค์ฉันข้าวหรือยัง
ฉันนะครับ
เออสามเณรรังสรรค์นะกำลังโตเป็นหนุ่มหล่อเลย เดี๋ยวนี้เราเรียนเรียนเรื่องอายตนิบาตกันนะแปลว่าคำเชื่อมหรือคำต่ออันนี้ก็ท่องเหมือนกันนะ เนี่ยคราวก่อนเนี่ยคราวก่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่อง วิภัตนะวิภัตแปลว่าการแจกหรือการจำแนก นะ สิโยอังโยนาหิสะนางสมาหิสะนางสมิสุเนี่ยใครยังท่องไม่ได้ท่องให้ขึ้นใจเลยนะแต่ถ้าเกิดอาจารย์ไปเจอหน้าใครจะได้ให้ท่องให้ฟังเลยว่าไหนลองท่องวิภัตเจ็ดหมวดมาดูซิเนี่ยวิภัต แปลว่าการแจกหรือจำแนกแบ่งออกเป็นเอกวจนะเจ็ด พหุวจนะเจ็ดดังนี้สิโยอังโยนาหิสะนางสมาหิสะนางสมิสุสิโยเนี่ยหลับตาดูเลยว่าอันไหนมันอยู่แถวแรกแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าเนี่ยเราสามารถที่จะหลับตานึกให้เห็นได้ อ่า เนี่ยปฐมาเนี่ยแต่เราไม่ต้องปฐมาสิโยเราเอาแค่ให้รู้ว่าแถวแรกมันคืออะไรนะสิโยอังโยนาหิสะนางสมาหิสะนางสมิงสุสิโยเนี่ย วิภัตแต่ละวิภัตมันมีคำแปลประจำของมันเขาเรียกว่าอายตนิบาต คือตัวนี้เนี่ยเห็นไหม ปฐมวิภัตก็แปลว่าอันว่าเนี่ย อันว่าอันว่าทั้งหลายเวลาเราท่องนะให้ เณรท่องหรือว่าให้พระท่อง หัวข้อมาด้วยเอาหัวม้วนมันก่อน อายตนิบาตแปลว่าคำเชื่อมหรือคำต่อดังนี้ อันว่าอันว่าทั้งหลายมันมีทั้งเอกกับพหุใช่ไหมเราก็ต้องเชื่อมเรื่องซ้ายขวาซ้ายขวาด้วย อายตนิบาตแปลว่าคำเชื่อมหรือคำต่อดังนี้อันว่าอันว่าทั้งหลายซึ่งสู่ยังสิ้นซึ่งทั้งหลายสู่ทั้งหลายยังทั้งหลายสิ้นทั้งหลาย ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งหลายโดยทั้งหลายอันทั้งหลายตามทั้งหลายเพราะทั้งหลายมีทั้งหลายแก่เพื่อต่อแก่ทั้งหลายเพื่อทั้งหลายต่อทั้งหลายแต่จากกว่าเหตุ แต่ทั้งหลายจากทั้งหลายกว่าทั้งหลายเหตุทั้งหลายแห่งของเมื่อแห่งทั้งหลายของทั้งหลายเมื่อทั้งหลายในใกล้ที่คันเมื่อในเพราะในทั้งหลายใกล้ทั้งหลายที่ทั้งหลายครั้นเมื่อทั้งหลายในเพราะทั้งหลาย แน่ดูก่อนข้าแต่แน่ทั้งหลายดูก่อนทั้งหลายข้าแต่ทั้งหลายเนี่ย อันนี้คือคำแปลมันถ้าเกิดจะเอาไปทาบในวิภัตเนี่ยเหมือนเราวาดเขียนเราเรียนสมัยประถมเหมือนเนรรังสรรค์เรียนประถมนะคือการเอาไปทาบเราวาดรูป อันนี้ก็เช่นเดียวกันเอาไปทาบวิภัตทั้งเจ็ดเลยเนี่ยสิโยอังโยนาหิสะนางสมาหิสะนางสมังสุสิโยเนี่ย อันนี้แหละคือความแปลคำแปลนะคำแปลของมัน เนี่ยปฐมาทุติยาตติยาจตุถีปัญจมีฉัตถีสัตตมี อันนี้ต้องท่องจำให้ได้ นะการท่องจำยังมีความสำคัญเสมอถ้าเกิดเราไม่ท่องจำเนี่ยเราจะเอาอะไรไปเขียน ในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมถ้าเกิดเราท่องพุทธภาษิตไม่ได้สักบทเลยเราจะอะไรไปต่อใช่ไหม นักธรรมชั้นตรีเรียนกันมาแล้วอัตตาหิอัตตนุนาโถ ท่องบาลีได้ท่องคำแปลได้ด้วยดังนั้นการท่องยังมีความ ยังมีความสำคัญเสมอ ดังนั้นอย่าเบื่อการท่อง นักเรียนที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณเนี่ยเราไปเที่ยววัดไหน เราไปอยู่ปริวัติวัดไหนแล้วเห็นธรรมะกับต้นไม้ที่เขาไปติดตามต้นไม้แล้วแล้วก็จดเอาปากกาจดมาแล้วเอ๊ะสำนวนนี้มันน่าท่องจำเนาะมันน่าเอาไปเวลาเราเอาไปเทศแบบนี้เนี่ย แล้วก็จดมาถ้าเกิดเราไม่จดเราก็จะไม่จำต้องจดแล้วก็จำมา เราต้องเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็สนใจสำนวนสุภาษิตคติ พจน์คำพังเพยอะไรต่างๆอันนี้ก็รวมความว่า คือภิกษุสามเณรต้องท่องจำวิภัตแปลว่าการแจกหรือจำแนกแบ่งออกเป็นเอกวจนะเจ็ด พหุวจนะเจ็ดดังนี้เอาใครปิดกล้องพบปิดหมดเลย สิโยอังโยนาหิสะนางสมาหิสะนางสมิงสุสิโย อันนี้พอเราจำตัวนี้ไม่ได้แล้วก็จำความหมายมันต่อไปเนี่ย อ่านว่าอ่านว่าทั้งหลายซึ่งสู่อย่างสิ้นนะให้เราดูว่าอันไหนมันอยู่บรรทัดหนึ่งสองสามหนึ่งก็ปัทมาสองก็ทุติยาสามก็ตติยาสี่ก็จตุถี ห้าก็ปัญจมีหกก็ฉัตถี เจ็ดก็สัตตมีนะแปดอรปานะเนี่ยให้จำว่าแต่ละแถวแต่ละแถวเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะมันแปลว่าอะไรเนี่ยต่อไปเราจะใช้ตลอดเลยนะเหมือนการท่องสูตรคูณเนี่ย สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก พอเราท่องได้แล้วต่อไปเราใช้ตลอดชีวิตเราเลยจนกว่าเราจะตายนั่นแหละ ในการคิดคำนวณก็ดีเนี่ยเราจะสามารถที่จะใช้ได้เลย เปรียบเหมือนเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยคือเห็นอะไรเราซื้อได้เลยไง แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยท่องจำไว้โอ้โหสูตรคูณก็ท่องไม่ได้เขาให้บวกเลขคิดเลขก็คิดไม่ได้เพราะเราไม่เคยสั่งสมตรงนี้ไว้ไง เนี่ยพอถึงเวลาจะใช้เนี่ยมันก็ไม่มี นะเปรียบเหมือนเราไม่มีเงินเราไม่เคยเก็บหอมรอมริบเลยเนี่ย ไปกินนิมนต์มาได้ร้อยสองร้อยก็ใช้หมดรีบใช้เลยมันก็หมดไงพอถึงเวลาจะจะใช้เงินเนี่ยมันก็ไม่มีใช้อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราต้องท่องจำเก็บไว้ในหัวใจของเรา เพราะว่าในใจของเราเนี่ยมันมันยิ่งกว่าตัวแฟลชไดรฟ์ไอตัวบันทึกข้อมูลยิ่งกว่าหนึ่งเทราไบต์สองเทราไบต์นะ เป็นพันเป็นหมื่นจิกยังมีวันเต็มแต่ใจเราไม่มีวันเต็มนะให้ขยันท่องบ่อยๆ ท่องให้ขึ้นใจหลับตาให้มองให้มองเห็นตัวหนังสือเลยอ่ะ อ้าวเณร ลังสารหายไปแล้ว เณรลังสารปิดกล้องไปไหนไปแล้ว อืม
แกเพื่อน
นะดังนั้นก็ เมื่อเราบิณฑบาตตอนเช้าเราก็ต้องให้พรไงเราต้องให้พรพระถ้าเกิดเราท่องไม่ได้เนี่ย นั่งนิ่งเดินตามตูดหลวงพี่ไปแล้วก็นิ่งไม่กล้าพูดออกมาเพราะเราไม่ได้ท่องจำไว้ แต่ถ้าเกิดเราท่องจำไว้นะสมัยหลวงพ่อเป็นพระใหม่เนี่ยพระเก่าสวดได้แค่ไหนหลวงพ่อต้องสวดเท่าพระเก่าหรือมากกว่าพระเก่าต้องถึงขนาดนั้นนะ เนี่ย ยังไม่ทันเข้าพรรษาหลวงพ่อได้มนต์พิธีเกือบหมดแล้ว เหลือสิริทิติกับกรณีมั้งที่ยังไม่ได้มันยากหน่อย หลวงพ่อก็ท่องที่ง่ายๆก่อนนะท่องที่มันง่ายๆเก็บเล็ก จะยากไว้ที่หลังทำข้อง่ายๆก่อนเช่นเพราะว่าตุสาบเนี่ยมันง่ายใช่ไหมนะเพราะว่าตุสาบพระมังลาขันตุสาบพระเทวตาเนี่ยมันง่ายแล้วก็ท่องก่อนหรือว่ายันทุนเนี่ยมันซ้ำๆกันเนี่ยยันทุนนิมิตตังอวมังคลันจโยจามนาโปเนี่ย คือมันเปลี่ยนแค่ นะ พุทธพุทโธธัมโมสังโฆอย่างเดียวเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันหรือว่านัตถิเมเนี่ยง่ายๆเนี่ย นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเนี่ย มันเหมือนกันมันเปลี่ยนแค่พุทโธธัมโมสังโฆเอง หรือว่าบทง่ายๆอย่าง มนต์ที่มันง่ายๆแล้วก็ท่องเก็บก่อน ส่วนที่ยากๆแล้วก็ไว้ที่หลังมันเยอะอย่างเช่นกรณีเนี่ยมันยากนะแล้วก็ไว้ที่หลังหรือว่าสิริทิติเนี่ยหรือธรรมจักรเนี่ยมันเยอะ ธรรมธรรมจักรเยอะแต่ว่ามันก็มีเป็นเป็นหมวดเป็นหัวข้อมันอยู่ นะหลักการท่องจำหลวงพ่อก็บอกไปแล้วนะท่องทีละคำจำทีละวรรค อย่าไปท่องหลายคำ พอท่องหลายคำแล้วมันมันจำไม่หมด ท่องทีละคำจำทีละวรรค ท่องไปจนกว่าจะจำได้การเรียนภาษาบาลีเหมือนกันนะไวยากรณ์ต้องใช้ตลอดจนกว่าจะจบประโยคสามนั่นแหละ จบประโยคสามก็ค่อยวางไวยากรณ์ นะถ้ายังไม่จบประโยคสามยังไม่เป็นมหาเนี่ย ท่องอยู่อย่างนั้นแหละ สองเล่มนะสองเล่มสามเล่มนะท่องให้ได้ นะก็จบแล้วอายตนิบาตเออเนนมัวเป็นเข้าห้องน้ำมาจบแล้ว นะอายตนิบาตคำเชื่อมหรือคำต่อ ท่องให้ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเนนท่องได้ปุ๊บมันจะมีอุปการะอย่างมาก ต่อไปในภายภาคหน้า อ่าถ้า สามเณรรังสรรค์เข้าใจแล้วหลวงพ่อก็ผ่านนะ รังสรรค์พอเข้าใจไหม
พอเข้าใจครับ
เออมันแปลว่าคำเชื่อมหรือคำต่อแล้วก็ผ่านถ้าเกิดสามเณรรังสรรค์ผ่านแล้วองค์อื่นไม่ถามมานะ อ่าต่อไปเนี่ยสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการัน นะเราเคยเห็นแต่การันในภาษาไทยใช่ไหม แต่นี่ภาษาเอ่อการัน ภาษาบาลีมันมันมันไม่เหมือนกัน สระที่สุดแห่งศัพท์ เรียกว่าการัน เวลาคำถามเราไอ้ข้อนี้สิบคะแนนนะเนี่ยเวลาในสนามหลวงเขาถามเรา เขาจะถามว่าอะไรเรียกว่าการัน มีเท่าไหร่ อะไรบ้าง แล้วก็ตอบเลย สระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการัน คือเอาคำตอบไว้ตอนท้ายก็ได้ หรือจะเอาคำ คำตอบมาไว้ข้างหน้าก็ได้ก็คือการันเขียนก่อนเลย การันคือสระที่สุดแห่งศัพท์ก็ได้ แล้วแต่เราจะเขียนนะแต่ข้อความเท่าเดิม นะจะเอาการันมาไว้ตรงหัวตั้งแต่ มาไว้ตรงหัวการันคือ สระที่สุดแห่งศัพท์อย่างนี้ก็ได้เนี่ย หรือว่าสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการันอย่างนี้ก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเวลาเขียนคำตอบนะ เหมือนกับเราเรียนนักธรรมชั้นตรีผ่านมาน่ะ อะไรเรียกว่าอาบัติ อาบัติคืออะไรใช่ไหมแล้วก็ตอบว่ากิริยาที่ล่วงละเมิดพระบัญญัติและมีโทษเหนือตนชื่อว่าอาบัติ เอาอาบัติอยู่ท้ายก็ได้ หรือจะอาบัติอยู่หน้าก็ได้อาบัติคือ กิริยาที่ล่วงละเมิดพระบัญญัติและมีโทษเหนือตนนี่ก็ได้ อันนี้ก็ทำนองเดียวกัน ในปัญหาเขาจะถามเราว่าอะไรเรียกว่าการันมีเท่าไรอะไรบ้างแล้วก็ตอบเลยสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการัน อันนี้ท่องจำด้วย มันอยู่ในหนังสือของสมเด็จสมณเจ้าหรือว่าหนังสือที่ว่านักเรียนใช้ของ วัดธรรมกายหรือสำนักอื่นๆก็ได้ ในปุงลิงมีการันห้า คืออะอีอีอูอู ในอิทธิลิงมีการันห้าคืออาอีอีอูอู ในนปุงสกลิงมีการันสามคืออะอีอุเนี่ย เหมือนกันนะมันยิ่งโดยเฉพาะปุงลิงกับอิทธิลิงเนี่ย อิทธิลิงมันต่างกันแค่อาอาตัวนี้เอง นะ เดี๋ยวสามเณร ลังสารลองหลับตาลองลองหลับตาแล้วก็ลองว่าอีแถวแรกให้หลวงพ่อฟังให้ชื่นใจสิ สมมติหลวงพ่อถามว่าการันคืออะไร ให้เณรตอบว่า สระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการันลองลองลองหลับตาลองไม่ต้องดูจอ เพราะอะไรลองลองพูดให้หลวงพ่อฟังเนี่ย เอาสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการัน
สระที่สุด เรียก ว่าการัน
เอาใหม่หลวงพ่อฟังไม่ถนัดสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการัน
สระที่สุดเรียกว่าการัน
เออเนี่ยท่องทักสองเอาขออีกเที่ยวนึงอ่ะ
สระที่สระที่สุดเรียกว่าการัน
สระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการันเอาใหม่อีกเที่ยวนึง
สระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการัน
เออเนี่ยจำให้ขึ้นใจเลยจำจนกว่าจะ สอบประโยคสามได้เลยอ่ะทีนี้ในปุงลิงมีการันมันก็เหมือนกันอ่ะ ในปุงลิงมีการันห้าคืออะอีอีอูอูในอิทธิลิงมีการันห้าคืออาแล้วก็อีอีอูอู ในนปุงสกลิงมีการันสามคืออะอีอูอ้าวอันนี้ ให้สามเณรอ่านได้อ่ะอ่านหน้าจออ่านให้หลวงพ่อฟังได้อ่ะในปุงลิงมีการันห้าคืออ่ะ
ในปุงลิงมีการันห้าคือ อะ อิ อี อุ อู
เอออ่ะ
ในอัตถิลิงมีการันห้าคือ
อิด เออ
อา อิ อี อุ อู
เออในน
ในปุงสกลิง
ในนปง
มีการันสามคือ
เออ
ในนะ
ในนปงสกลิง
ในนปุงสกลิง มีการันสามคือ อะ อิ อู
อะอิอุ
อะอิ อุ
เออเสียงสั้นหมดเลยเนี่ย อ่าคือสามเณรอ่านอ่านหนังสือได้ นะสามเณรอ่านหนังสือเป็นแล้วเพียงแต่ว่าเราจะดาวน์โหลด และติดตั้งไว้ในใจเรายังไงอ่ะทีนี้มันก็ต้อง โหลดบ่อยๆถ้าเกิดเน็ตมันอืดใช่ไหมแล้วก็ต้องโหลดแล้วโหลดอีกท่องแล้วท่องอีกท่องแล้วท่องอีกจนกว่าจะมันอยู่ในใจเราเนี่ย นะถ้าเกิดเราลืมตาดูเห็นเหมือนหลับตาดูนะเขาเรียกว่าท่องขึ้นใจนะสามเณรต้องท่องถึงขนาดนั้นนะ เพื่อจะดาวน์โหลดไอ้พวกตัวหนังสือพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในใจเราไงหลวงพ่อก็หลับตาว่าหลวงพ่อก็นะสระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการันในปงลิงมีการันห้าคืออะอีอีอูอูในอิทธิลิงมีการันห้าคืออาอีอีอูอูในนปงสกลิงมีการันสามคืออะอีอุ ท่องได้แล้วเนี่ยท่องแบบนี้ต้องท่องถึงขนาดนี้นะถึงจะเป็นนักเรียนบาลีที่ที่ดีได้ ถ้าอ่านอย่างเดียวมันไม่จำถ้าเกิดอ่านอย่างเดียวอาจารย์เปิดหน้าต่อไปเนี่ยเปิดหน้าต่อไปมันก็นึกไม่ออกแหละ พออาจารย์ย้อนมาถอยหลังเนี่ยบางทีก็เอ๊ะนึกไม่ออกอะไรวะเนี่ย เนื้อหาสาระวันนี้ก็มีไม่เยอะนะมีนิดเดียวนะมี วันนี้หน่วยหน่วยที่สี่เรื่อง อายตนิบาตและกาลัน เนี่ย อายตนิบาตแปลว่าคำเชื่อมหรือคำต่อนะ ไป ไปสู่มาสู่อยู่ในให้แก่บอกแก่สมควรแก่บอกต่อเนี่ยคือมันเป็นคำเชื่อมไง อย่างเช่นที่เมื่อเช้าสามเณรทำปัญหานั่นแหละคือมันจะเชื่อมยังไงเธอเชื่อมดูแล้วมันมันขัดหูมันไม่ได้แล้วก็ต้องหาคำที่มันเชื่อม ให้ที่มันไม่ขัดหู ต้องไปนะ ไปสู่มาสู่ ไปสู่มาสู่อยู่ ไปสู่มาสู่ บอกต่อสมควรแก่สมควรแก่ ไปสู่มาสู่อยู่ในให้แก่วันนี้ อันนี้ก็ หลักสูตรด้วย เนื้อหาสาระวันนี้มี อาจารย์เปิดดูอีกหน่อยนะ
อันนี้เสียงพูดเรา
อืม
อันนี้เสียงฟังครับอยู่นี่เราต้องโหลดก่อน
อืม
ข้อที่สิบสาม พระอุปัชฌาย์ต้องพบและสอบสวนกุลบุตรให้ได้คุณลักษณะ
อันนี้เสียง ไม่เห็นได้ยินเสียงเมื่อกี้โหลดเสียงเสียงเสียงเขาพูดมาไง
ก่อนที่จะรับ ให้บรรพชาอุปสมบทได้
เออ
เราไม่ได้ยิน
ได้ยินเสียงพ่อพูด
มันต้องอันนี้
คุณลักษณะของกุลบุตรดังนี้
อันเขียวเนี่ย
หนึ่ง เป็นคนมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบลหรืออำเภอที่จะบวช
เอาใครจะอุปสัมปอุปสัมปทาเปก
ได้ได้ยิน
ชอบธรรม
เออผู้เม่งเพ่งผู้เพ่งจะบวช
เข้านี่ไม่ได้เหรอ่ะ
ได้ยิน
แม้สอบสวนแล้วปรากฏว่าเป็นคนมี
เข้า
เข้า
หลัก
ไม่เกี่ยว
ในซูมเนี่ยมันก็เข้ามาเหมือนกัน
เนี่ย
มีชีพชอบธรรม
อืม
แต่ว่าเราถ้าเราเข้าในในที่เขาแชร์มาเราไม่ต้องกดรหัสห้องไงครับที่ว่าหมายเลขห้องเรียนนั่นนะครับ
มี แต่ ไม่ใช่ผู้
อืม
อ่า มันจะมี
มันมีหมายเลขห้องเรียนอยู่ เออ
ครับต้องกดแล้วก็ผมก็เริ่มเรียน
ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อส่งลิงก์ไปก็กดลิงก์สวนหลวงพ่อมาเลยนะนั่นแหละกดลิงก์สวนหลวงพ่อมาเลยนั่นแหละลิงก์ตัวนั้นแหละ
เนี่ย ไป
ถ้าไม่กดลิงก์ก็เข้าไปในระบบแล้วก็กดหมายเลขห้องเรียนเราเนี่ย
ผมผมตั้งโปรไฟล์แล้วผมก็เข้าของผมผมตั้งโปรไฟล์
มีความ ชอบ
เออ
ถ้าผมปิดกล้องมันจะขึ้นรูปผมไง
แล้วธนาธรไปไหนขอมานัดได้กี่หกกี่กี่นาทีแล้วเนี่ยธนาธรเนี่ย
และเขียนหนังสือได้
ถามถึงแล้วถามถึงแล้ว
เออธนาธรนะเป็นไงวันนี้เรียนเรื่องอายตนิบาตกับ อ่าการันแค่นั้นแหละ
ห้า
แล้วก็กด
เป็นผู้ปราศจากโทษบรรพชาโทษ
ตามหาธนาธรครับ
เป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษ
อืม
มีร่างกายสมบูรณ์ อาจบำเพ็ญสมณ
ว่าไงพระครูได้กี่ราตรีแล้วมานัดอะ
มาแล้ว
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นมานี้ครับผม
อ๋อ
ธนาธรกำลังจะขอครับ
อ๋อ ปริวาสสามวันไปแล้วนะปริวาสสามมานัดหก
และ
ครับ
เก้าราตรี
มี โดยถูกต้องตามพระวินัย
วันนี้เขาตรวจข้อสอบกันที่กรุงเทพวันนี้ตรวจข้อสอบกันวันแรกที่สอบซ่อมนะ ยี่สิบสองยี่สิบสามประกาศผลยี่สิบสี่
ครับ
โส
วันนี้เนื้อหาสาระมีไม่เยอะมีเรื่องอายตนิบาตกับเรื่องอ่า เรื่องกาลานแค่นั้นเอง
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เข้าใกล้จะเข้าแล้วครับหลวงพ่อขอมานัดครับผม
อ่า โอเค
เรียนได้แป๊บเดียว
นะ ห้องเรียนบาลีเราปีนี้ก็ประมาณนี้แหละนะห้องเรียนบาลีเราอะ ตอนนี้อ่ากัจจิกัจจิมาแล้วกัจจินันทชัยจิตพานุรังสรรค์พระครูประกาศธนทรมาครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลืออีกห้าอีกห้าตำบลยังไม่มามาเจ็ดตำบลละ ของเรา
มาเจ็ดตำบลละ
ไอ้ของเรามีสิบสามตำบลนะตอนนี้มากี่ตำบลละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ขาดอีก เท่าไหร่นะขาดอีกหกฮะ นะขาดอีกหกตำบล
นอนแล้วรับนะครับ หนุนหมอนครับ
อ่า พระครูฉันบิณฑบาตยังพระครูประกาศ
ยังครับยังครับแต่ฉันก็ต้มตอนเช้าไปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อธนทรโอ้โห จบไปแล้ววันเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะเอาวิดีโอตรงนี้แหละอัพขึ้นใน YouTube อีกคนก็ดูได้ วันนี้มีสองเรื่องมันเนื้อหาสาระหน่วยที่สี่นะวันนี้เรื่อง อ่าเรื่องอายตนิบาตกับเรื่อง อ่ากาลัน ก็มีแค่นั้นนะ อายตนิบาตก็คือภิกษุสามเณรก็ต้องไปจำไงจำที่เราท่องกันเอาสี่โยอังโยนาหิสานังสมาหิสานังสมิงสุสิโยเนี่ยคำแปลมันจำอะไรนั้นเนี่ยต้องไปจำไม่ท่องหลับตาต้องขยันท่องนะ อันว่าซึ่งสู่ยังสิ้นด้วยโดยอันตาเพราะมีแก่เพื่อต่อแต่จากกว่าเหตุแห่งของเมื่อในใกล้ที่ขันเมื่อในเพราะแน่ดูก่อนข้าแต่หลวงพ่อหลับตาท่องอึดใจเดียวเนี่ย นะแล้วก็ดูว่าอันไหนอยู่บรรทัดไหนอยู่บรรทัดหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดหนึ่งก็ปัทมาวิภัตติทุติวิภัตติไล่ๆลงมาประมาณเนี้ย นะถ้าไม่มีใครมีใครสงสัยอะไรไหม ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องการแจก นะการแจก อะอาอีอีอูอูการละในปงลิงพรุ่งนี้เป็นชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงกว่าเพราะต้องแจกเพราะต้องพูดเยอะพรุ่งนี้ เพราะต้องพูดว่าเช่นปุริโสศัพท์เดิมเป็นปุริสะอาการลันในปงลิงลงสะปฐมาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะเอาอะกับสิเป็นโอสำเร็จรูปเป็นปุริโสเนี่ยมันเยอะไงพวกนี้ มันเนื้อหาไปชั่วโมงกว่าแต่วันนี้เนื้อหาสาระมันมีหน่อยเดียว ถ้าไม่มีใคร เน้นเหมือนจะมีอะไรสงสัยหรือเปล่าเนี่ยดูหน้าตามองหน้าหลวงพ่อเนี่ยเหมือนจะมีอะไรสงสัยอะไรหรือเปล่า
เบส
<laughs> อ่าเอา ถ้าไม่มีใครอะไรสงสัยวันนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยว ทำการประเมินผลหลังเรียนต่อเดี๋ยวอาจารย์จะเอาปัญหาไปให้
ครับผม
ครับก็ขอสวัสดีทุกรูปครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสาธุ